คุณผู้ชมคะและเมื่อพูดถึงวิกฤตพลังงานในขณะที่ยุโรปกำลังเผชิญสถานการณ์อย่างหนักหน่วง อังกฤษก็เช่นเดียวกันนะคะและถือว่าเป็นภาระโจทย์ท้าทายเรื่องเร่งด่วนสำหรับนายกรัฐมนตรีคนใหม่ของอังกฤษลิซ ทรัสส์ที่วันนี้ได้รับหน้าที่เริ่มต้นความเป็นผู้นำอังกฤษอย่างเป็นทางการแล้วหลังจากที่บอริส จอห์นสันได้อำลาตำแหน่งและวันนี้ลิซ ทรัสส์ก็ได้เข้าเฝ้าสมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธที่สองแห่งราชวงศ์อังกฤษค่ะ สมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธทรงพระกรุณาให้อลิซาเบธทรัสส์เข้าเฝ้าในวันนี้เพื่อจัดตั้งรัฐบาลใหม่ ทรัสส์ได้รับการแต่งตั้งจากสมเด็จพระราชินีนาถและจุมพิตพระหัตถ์เพื่อเป็นนายกรัฐมนตรีและธนารักษ์ใหญ่แล้ว พิธีแต่งตั้งนี้ใช้ชื่อว่าจุมพิตพระหัตถ์แต่ในความจริงก็คือการจับพระหัตถ์ของพระองค์ค่ะภาพและแถลงการที่ออกมาเท่ากับการนับหนึ่งอย่างเป็นทางการว่าทรัสส์คือนายกรัฐมนตรีคนใหม่ของอังกฤษ ทรัสส์เดินทางไปโดยเครื่องบินเพื่อเข้าเฝ้าสมเด็จพระราชินีนาถที่พระราชวังบัลมอรัลที่เขตอเบอร์ดีนในสกอตแลนด์ซึ่งเป็นดินแดนส่วนหนึ่งของสหราชอาณาจักร นี่เป็นครั้งแรกในรอบเกือบ หนึ่งร้อยสี่สิบ ปีที่อังกฤษแต่งตั้งนายกรัฐมนตรีคนใหม่ที่สกอตแลนด์ จากประเพณีประเพณีเดิมพิธีจะเกิดขึ้นที่พระราชวังบักกิงแฮม วันนี้ก็คือวันอำลาตำแหน่งของนายกรัฐมนตรีคนเดิมก็คือบอริส จอห์นสันที่ได้เดินทางไปเข้าเฝ้าสมเด็จพระราชินีนาถเพื่อทูลลาพระองค์ ก่อนที่ทรัสส์จะเดินทางไปค่ะ และนี่ก็คือบรรยากาศในการอำลานาทีสุดท้ายของบอริส จอห์นสันและสุภาพสตรีหมายเลขหนึ่งแห่งอังกฤษนะคะที่เดินออกจากบ้านหมายเลขสิบถนนดาวนิงโดยมีเจ้าหน้าที่ยืนปรบมือเพื่ออำลา จอห์นสันได้กล่าวสุนทรพจน์ เพื่อแสดงความยินดีกับทรัสส์และย้ำการสนับสนุนแนวทางการแก้ปัญหาเศรษฐกิจไม่ลืมที่จะย้ำว่าปัญหาพลังงานต้นตอมาจากสงครามโดยรัสเซียค่ะ
We have and will continue to have that economic strength to give people the cash they need to get through this energy crisis that has been caused by Putin's vicious war. And I know that Liz Truss and this compassionate Conservative government will do everything we can to get people through this crisis, and this country will endure it, and we will win. And if Putin thinks that he can succeed by blackmailing or bullying the British people, then he is utterly deluded.
ในช่วงเวลานี้อังกฤษกำลังเผชิญวิกฤตเศรษฐกิจรุมเร้านะคะ โดยเฉพาะปัญหาค่าครองชีพ ข้าวของเครื่องใช้เครื่องอุปโภคที่จำเป็นไม่ว่าจะเป็นขนมปังอาหาร ราคากำลังพุ่งสูงขึ้นนะคะ พร้อมๆกับเงินเฟ้อที่สูงเป็นเลขสองหลัก เป็นปัญหาใหญ่ค่ะ ว่าลิซ ทรัสจะแก้ปัญหาอย่างไร รวมถึงการแก้วิกฤตพลังงาน เมื่อคืนนี้ตอนที่รับรู้ว่าชนะและได้ขึ้นเป็นผู้นำคนใหม่ของพรรคอนุรักษ์นิยมลิซ ทรัสก็ได้ระบุถึงแนวทางที่เตรียมไว้แล้วนะคะ โดยเฉพาะการลดภาษีค่ะ
And the Conservative leadership campaign, I campaigned as a Conservative and I will govern as a Conservative. And my friends, we need to show that we will deliver over the next two years. I will deliver a bold plan to cut taxes and grow our economy. I will deliver on the energy crisis, dealing with people's energy bills, but also dealing with the long-term issues we have on energy supply.
นอกจากนโยบายที่จะออกมาและจะถูกจับตามองอย่างมากแล้วแนวทางการเมืองอุดมการณ์ทางการเมืองของลิซ ทรัสก็ถูกวิเคราะห์เช่นเดียวกันนะคะว่ามีแนวทางอย่างไรกันแน่ ก่อนหน้านี้เคยมีแนวคิดประกาศว่าต้องล้มล้างสถาบันพระมหากษัตริย์ และจะต้องทำหน้าที่ในการ เรื่องของการออกจากยุโรปทางลิซ ทรัสก่อนหน้านี้แสดงจุดยืนว่าไม่เห็นด้วยนะคะกับแนวคิด
I have a plan to make Britain a high-growth economy over the next ten years
ความเป็นสหภาพยุโรปและ อังกฤษก็จะต้องออกมา แต่ดูเหมือนก็จะมี ความย้อนแย้งใน
through bold supply-side reform.
แง่จุดยืนของลิซ ทรัสในเรื่องนี้กับการเข้าร่วม อี ยู ทำให้เป็นคำถามค่ะว่าแล้วอุดมการณ์ทางการเมืองของลิซ ทรัสที่แท้จริงคืออะไรกันแน่
Plank in Labour strategy, we are told,
ก่อนหน้านี้ลิซ ทรัสก็เคยทำงานกับนายกรัฐมนตรีมาแล้ว
is to have a mock.
สาม คนนะคะ และเคยเป็นรัฐมนตรีในยุคของอดีตนายก รัฐมนตรีเทเรซาเมย์เคยสังกัด
Worked hard to get a resolution with the E U on this issue.
พรรค Liberal Democrats ด้วยซึ่งมีแนวทาง
It wasn't forthcoming,
สายกลาง
but I'm not somebody who's prepared to let the situation drift.
แตกต่างจาก แนวทางของพรรค อนุรักษ์ นิยมต้นสังกัดในยุคปัจจุบันที่ทำให้ลิซ
That's why I developed the... The jury's out,
ทรัส ได้ขึ้นเป็นนายก
but if I,
รัฐมนตรีของอังกฤษด้วยค่ะ
if I, if I, if I, if I become, if I continue with our current...
โดยช่วงที่อยู่พรรค Liberal Democrats ทรัสเคยผลักดันให้กฎหมายเพื่อให้กัญชาเป็นเรื่องถูกกฎหมาย
I have a plan to make Britain a high-growth economy over the next ten years
และขอ ให้ออกกฎหมายยุติสถาบัน กษัตริย์นะคะ
through bold supply-side reform.
ซึ่ง เป็นจุดยืนที่ดูย้อนแย้ง
We will cut taxes,
กับความเป็นนักการเมือง
helping businesses invest in their future.
กระแสหลัก จากพรรคอนุรักษ์ นิยมในปี
We'll tackle the cost of energy,
สองพันยี่สิบสอง
and we'll control government spending.
นี้ แนวทางจุดยืนและ อุดมการณ์ทางการเมืองของทรัสจึงถูกตั้งคำถามมาตลอดนะคะ
We will create new low-tax
ทรัสเคยทำงานกับนายกรัฐมนตรีมาแล้ว สาม คนทำหน้าที่รัฐมนตรีกระทรวงศึกษาธิการและกระทรวงยุติธรรมมาแล้ว แต่ที่จดจำกันมากที่สุดก็คือการรับตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ เมื่อปี สองพันสิบหก ทรัสแสดงจุดยืนว่าอังกฤษจะต้องเป็นส่วนหนึ่งของ อี ยู ต่อไป โดยทวิตข้อความว่าประโยชน์ทางเศรษฐกิจของอังกฤษขึ้นอยู่กับ อี ยู แต่มาถึงวันนี้ทรัสสนับสนุน Brexit และแนวทางของบอริส จอห์นสัน เรื่องบุคลิกและแนวทางการทำงาน ทรัสถูกเปรียบเทียบว่าคล้ายกับมาร์กาเร็ต แทชเชอร์ โดยเฉพาะการสวมหมวกขนสัตว์ตอนที่ไปเยือนกรุงมอสโกเหมือนกันจากภาพที่สื่อนำมาเปรียบเทียบนี้นะคะ มีการคาดการณ์แล้วว่าหน้าตาของคณะรัฐมนตรีของทรัสอาจจะคล้ายๆกับจอห์นสัน โดยจะเน้นเรื่องการลดภาษี ลดบทบาทภาครัฐ และท่าทีแข็งกร้าวต่อยุโรป บทบาทในเชิงการต่างประเทศก็คงจะคล้ายเดิมในแง่ที่จะคงความเป็นพันธมิตรกับสหรัฐ และมีท่าทีแข็งกร้าวต่อรัสเซีย รัฐมนตรีต่างประเทศของรัสเซียลาฟรอฟได้มีเสียงเตือนออกมาแล้วว่าท่าทีที่แข็งกร้าวเกินไปของผู้นำอังกฤษคนใหม่ คงจะไม่เป็นผลดีกับอังกฤษ
Что касается заявления Лиз Трасс, мы с ней встречались, когда она была главой Foreign Office в этом здании в начале года. И э, у нее есть э, свои принципы, которые прежде всего касаются непримиримости э, отстаивания интересов Британии э, без стремления каким-либо образом э, учитывать позиции других, без особого стремления идти на какие-то компромиссы. Не думаю, что это будет помогать сохранять или укреплять позиции этой страны на международном.
ขณะที่ท่าทีกับจีนก็แข็งกร้าวไม่น้อยค่ะ และคาดว่าในยุคของทรัสความสัมพันธ์กับจีนก็คงจะไม่ดีขึ้น โดยเฉพาะการใช้ภาษาที่แข็งกร้าวต่อจีน ในช่วงหาเสียงทรัสระบุว่าจีนเป็นภัยคุกคามต่อความมั่นคงแห่งชาติของอังกฤษ ขณะที่จีนตอบโต้ว่าเธอพูดแบบไร้ความรับผิดชอบ ในช่วงเวลานี้ที่คนกำลังรอสุนทรพจน์เพื่อที่จะประกาศนโยบายใหม่และคณะรัฐมนตรีชุดใหม่ มีสมาชิกของบ้านหมายเลขสิบที่กำลังรอนายใหม่อย่างใจจดใจจ่อนะคะ นี่แหละค่ะ Larry the Cat แมวประจำทำเนียบนายกรัฐมนตรีของอังกฤษนะคะ ผู้สื่อข่าวก็จับนาทีนี้ได้ค่ะ นั่งรออยู่ที่หน้าบ้านหมายเลขสิบเมื่อวานนี้นะคะ เป็นภาพที่ออกมาเมื่อวานนี้ตอนที่รู้ผลว่าใครชนะเป็นหัวหน้าพรรคคนใหม่ของพรรคคอนเซอร์เวทีฟ ปฏิเสธไม่ได้นะคะว่าเป็นแมวที่ ทั่วโลกจับตามองนะคะ ในฐานะที่เป็นสมาชิกสำคัญของทำเนียบนายกรัฐมนตรีของอังกฤษ เป็นที่ชื่นชอบของสื่ออย่างมากค่ะ